มาค่ะ ข้าวเพิ่นแหมบ่มีข้าวหม้องนี้แต่เสียดายเสียดาย ข้าวบ่ปานใดข้าวบางๆ เมื่อกี้เดินไอ้อะไรมาค่ะ โอ้โฮ เบิดไป 3,100 สายพาน2ตัวโอ้ ไผว่ารถเกี่ยวข้าวรวยบ่แม่นเด้อ อะไรก็แพงคือกัน ค่าเกี่ยวตอนนี้ทางอื่นเป็นใดค่ะทางนี้700ค่ะเขาดอ เพิ่นยืน700แต่ปีว่างหั้นแล้วตอนนี้ยืนบ่ได้อีหลี เพิ่นขอก็เออเอา เพิ่งจะมายืน700ปีนี้ สิเที่ยงแล้วค่ะบ่ทันได้ลงเราแต่สิได้อุ้มเดียวข้าวมันห่าง จั่งซี้ก็บ่มีข้าวเห็นบ่นี่ เมื่อกี้ก็มีปัญหานิดหน่อยเพิ่นว่าข้าวดำข้าวดำมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะในเว้าในนามรถเกี่ยวคือข้าวดำมันห่าง เพราะว่าเรามันดำห่างแล้วบัดทีนี้มันสิหะไอ้ตัดคอรวงคือมันตัดคอรวงข้าวแล้วมันสิเฮ็ดให้มันเหี่ย ก็คือเราก็ชี้แจงกับทางไถนาไปลักษณะประมาณนี้ก็เข้าใจค่ะ เพราะว่ามันห่างห่างแล้วมันตัดคอรวงมันบ่สามารถเอาได้เบิดได้ก็ขนาดว่าค่อยค่อยไปแล้วมันก็ยังแบบ คือเก่าก็ ในฐานะรถเกี่ยวก็อยากเว้าในลักษณะว่า ผู้ใดที่เข้ามาฟังเนาะค่ะ คือข้าวดำมันห่างห่างมันตัดคอรวงมันอาจจะเหี่ยจักหน่อยแต่ข้าวหว่านก็ปกติค่ะเห็นบ่ เกี่ยวไปว่าหั้นก็บ่มีปัญหาอิหยัง ธรรมดา แล่นได้ปกติ ข้าวดำแฮ่งดำห่างแฮ่งคัก ออกข้างแกแนวแกแนวเลย ตัดคอรวงเลย นี่ค่ะเพิ่นเกี่ยวได้นี่ เขาเพิ่นหาไอ้เขาเพิ่นบาง หาให้แล้วยังบ่ทันได้ไปเพิ่งจะได้อุ้มหนึ่ง ตกลงไปนี่ก็น่าสิได้อุ้มหนึ่งแล้วมั้งนี่ค่ะสุดนี่ สุดหม้องเพิ่นย่างนั่นค่ะ สุดหม้องหั้นหนึ่ง ไปซูมบ่ได้ นี่สุดหม้องเพิ่นย่างนั่นน่ะ ค่ะแล้วแล้ว ไร่นี่ห่างแรงจนบ่ได้เก็บนำข้างทาง นำข้างคันแท่ แดดเที่ยงแล้วค่ะโอ้ยมื้อเนี่ย มีแต่แดดบ่มีลมโอ้ยมีลมอยู่บ่มีขี้ฝ้าเลยพอก่อน มานำรถเกี่ยวใกล้บ้าน ทางเจ้าของมันเกี่ยวอยู่เดี๋ยวบุญพู้นล่ะสิเกี่ยว คันหนึ่งไปโคกกรุงค่ะ คันนี้มาใกล้บ้าน โอ้แดดของก่อน เดี๋ยวพามาถาม เจ๊ใหญ่ก่อน <laughs> มื้อเช้าเหลือสิเสียไปจักบาทแล้ว มื้อเช้าน้ำมัน4ถัง เนาะถังละจักบาทถังละ500คือเก่าบ่ น้ำมัน เดี๋ยวถามเจ๊ใหญ่ก่อน <laughs> เบิดไปหลายปานใดกว่าเจ๊ใหญ่ ไปซื้ออะไร
โอ้ยเบิด3,000
ไหนโชว์โชว์ โชว์โชว์ดิ นี่ สายพานตัวเดินรถค่ะนี่ <laughs> เบิด2ตัวนี่เบิดไป3,100นี่แค่2ตัวนี่เด้นี่ค่ะ2ตัวเบิดไป3,100ไปว่ารถเกี่ยวได้บ่ได้มันได้มาจั่งใดเนาะ น้ำมันก็แพง ค่าแรงก็มี ฝากไว้ติดตามนำเด้อค่ะไปแล้ว